เงื่อนต่อไปเงื่อน Figure Eight Knot หรือเงื่อนปมเลข8นะครับการผูกปมเลข8ก็ผูกได้หลายแบบนะครับผมเอาวิธีนี้ก็แล้วกันนะครับ เราจะ ใช้หาง Figure Eight Knot เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นสมมติว่าผมต้องการใช้หางระยะแค่นี้นะครับวิธีผูกของผมก็คือ หางแค่นี้ ผมใช้ นิ้วชี้นะครับตั้งขึ้นมาให้เกิด bight แบบนี้ตรงนี้เกิด bight เห็นไหมครับ หลังจากนั้นผมจะ twist bight 1รอบก็คือ twist 2ครั้ง1เห็นไหมครับคว่ำมือหรือให้ครบรอบนั่นเองเดิมผมจับ หงายมือใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าครบรอบผมต้องกลับมาท่าหงายมือดังเดิมนะครับ คว่ำหงายเห็นไหมครับนี่คือการ twist bight ครบรอบหลังจากนั้นใช้ ปลายเชือกไปสอด